กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลขึ้นมาทันทีค่ะ กรณีการเปิดรับบริจาคเงินของสาวรายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าบิวดลยา หลังจากที่เธอออกมาเผยเรื่องช็อกและเศร้าในเวลาเดียวกันค่ะว่า เธอนั้นกำลังป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 3 ลามต่อมน้ำเหลือง และเธอยังป่วยเป็นโรคแพนิคและซึมเศร้ามากว่า 8 ปีแล้ว ซึ่งเธอเองค่ะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูง โดยเธอเองอยู่กับแม่เพียงแค่ 2 คนไม่ได้มีรายได้ เพราะว่าไม่ได้ทำงาน ส่วนเงินเก็บก็นำมาใช้รักษาตัวจนหมดแล้ว เธอจึงขอเปิดรับบริจาคเพื่อนำเงินมารักษาตัวและต่อสู้กับโรคนี้ โดยบอกว่าหากได้ยอดบริจาคที่เพียงพอ ก็จะขอปิดยอดบริจาคทันที และแน่นอนค่ะว่าคนไทยก็ใจดีค่ะ แห่โอนช่วยเหลือเธออย่างล้นหลามภายในเวลา1วัน ได้ยอดไปหลักล้านแต่งานนี้กลายเป็นดราม่าทันทีค่ะ เมื่อเธอโพสต์ยอดเงินที่ได้รับไม่ตรงกับความเป็นจริง งานนี้ชาวเน็ตก็ตาดีจับโปะได้ ก่อนที่เธอจะลบโพสต์ทิ้งและออกมาชี้แจงล่าสุด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วค่ะ กำลังเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงอยู่ตอนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวรายหนึ่งที่ชื่อว่าบิวดลยา โดยเธอได้มีการออกมาโพสต์ Facebook บอกเล่าเรื่องราวของเธอที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ในระยะที่ 3 ชนิดรุนแรงค่ะ ที่เธอรักษาตัวมาสักระยะแล้ว แต่เธอนั้นกำลังประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการรักษาตัวเนื่องจากว่าอยู่กับแม่เพียงแค่ 2 คน อีกทั้งเธอเองก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่าป่วยขาดรายได้ เงินเก็บก็ถูกนำมารักษาตัวจนหมด จึงขอเปิดรับบริจาคจากคนไทยเพื่อนำเงินมารักษาตัวต่อไป โดยเธอได้โพสต์ข้อความระบุว่าสวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ ตอนนี้บิวเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่ 3 ลามต่อมน้ำเหลือง และเป็นมะเร็งชนิดสายพันธุ์ที่ดุรุนแรง มะเร็งแบ่งตัวและลุกลามเร็ว หากไม่ได้รับยามุ่งเป้า นอกจากโรคมะเร็งบิวยังป่วยเป็นโรค Panicdisorder และซึมเศร้ามากว่า 8 ปี และยังรักษาตัวอยู่ค่ะแต่ในการรักษาในตอนนี้คือค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก การรักษาบิวตอนนี้อยู่ระหว่างให้ยาเคมีบำบัด บวกยามุ่งเป้าทั้งหมด 18 เข็ม ค่ายามุ่งเป้าเข็มละ 30,000 นอกประกันสังคม ให้ยาทุก 3 สัปดาห์ โดยยอดรวมเฉพาะยามุ่งเป้า 18 เข็มประมาณ 520,000 บาท ยังไม่รวมค่าเดินทาง หรือซื้ออาหารเพื่อบำรุงผู้ป่วยมะเร็งโดยตรง และรักษาในขั้นตอนต่อไป และยังต้องฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวครั้งละ 7,000 บาท นอกประกันสังคม เนื่องจากเม็ดเลือดขาวตกจากการไม่ได้บำรุงร่างกายอย่างเพียงพอ แต่บิวไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาจึงต้องถูกเลื่อนการให้เคมีบำบัด และยามุ่งเป้าออกไป ซึ่งบิวกลัวว่ามะเร็งอาจจะลุกลามจนถึงระยะสุดท้าย ปัจจุบันบิวอยู่กับแม่เพียง2คนซึ่งท่านมีอายุมากและไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะช่วยบิวรักษาต่อได้บิวไม่สามารถทำงานได้เพราะต้องรักษาตัวทำให้ไม่มีรายได้และเงินเก็บที่มีอยู่ก็ถูกใช้รักษาไปจนหมดแล้วนี่จึงเป็นหนทางสุดท้ายที่บิวจะได้รับการรักษาต่ออย่างต่อเนื่องบิวจึงขอเปิดรับความช่วยเหลือจากน้ำใจของพี่น้องชาวไทยเพื่อให้บิวมีโอกาสมีชีวิตอยู่ต่อและสู้กับโรคร้ายนี้ต่อไปไม่ว่าจะได้รับความอนุเคราะห์เท่าไหร่ก็ตามทางบิวจะขออนุญาตเปิดขอความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวและจะทำการปิดทันทีเมื่อยอดช่วยเหลือเริ่มนิ่ง ปล.บิวรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรและจะมีการไปทำเมมโมแกรมที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยค่ะรูปที่ถ่ายนี้จึงถ่ายเป็นชุดที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มีจิตเมตตาช่วยบิวไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือให้กำลังใจหรือการแชร์โพสต์ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งกายและใจค่ะยอดบริจาคเพียงพอแล้วค่ะบิวขอปิดรับยอดบริจาคเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ โพสต์นี้ของเธอค่ะถูกแชร์ไปเป็นจำนวนไม่น้อยแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้กับเธออีกทั้งยังบริจาคเงินช่วยเหลือเธอในการรักษาตัวต่อสู้กับโรคร้ายจำนวนไม่น้อยเช่นกันรวมไปถึงเพจดังอย่างจ๊อกจ๊อกเองค่ะก็ช่วยแชร์ด้วยเช่นกันแต่เรื่องราวกลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้หลายคนเอ๊ะและเริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆขณะที่ยอดบริจาคจากคนไทยจากทั่วทุกทิศทุกแดนภายใน1วันค่ะยอดบริจาคของเธอพุ่งไปถึง 1.6 ล้านแต่เรื่องนี้กลับกลายเป็นดราม่าเมื่อเธอออกมาโพสต์ปิดรับบริจาคและโชว์ยอดเงินจำนวนประมาณ 577,902 บาท 94 สตางค์ซึ่งใกล้เคียงกับค่ารักษาของเธอที่ต้องการโดยเธอโพสต์ว่า 1. นี่เป็นยอดที่ได้รับบริจาคนะคะเนื่องจากเพียงพอแล้วและได้ทำการปิดขอรับความช่วยเหลือแล้วค่ะขอบคุณคนไทยทุกคนนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ 2. ผมร่วงคือให้คีโมน้ำแดงมาแล้ว4เข็มค่ะเข็มต่อไปคือให้น้ำขาวบวกยาพุ่งเป้าค่ะแต่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตจับโปยอดเงินในบัญชีที่เธอโพสต์ว่ามียอดเงินกว่า 1,677,434 บาท 4 สตางค์ซึ่งพบว่ามีการโอนเงินออกไป 1,100,000 บาทเพื่อให้ยอดเหลือใกล้เคียงกับที่เธอต้องการก็คือ 570,000 หรือไม่งานนี้หลายคนค่ะเลยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับบริจาคในครั้งนี้ของบิวดลยาขึ้นมาทันทีค่ะก่อนที่เธอจะลบโพสต์ดังกล่าวนั้นทิ้งไปแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะมีชาวเน็ตแคปไว้ทันและกลายเป็นดราม่าที่คนวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีถึงความไม่จริงใจของบิวดลยาที่โกหกคนไทยที่ช่วยเหลือเธอ ฟากของหมอของขวัญเองค่ะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวโดยได้แคปโพสต์ของบิวดลยาที่โพสต์จำนวนยอดเงินบริจาคที่เป็นดราม่าและขยี้แรงแท็กตรงไปถึงบิวดลยาค่ะว่าชีบิวโพสต์เป็นมะเร็งระยะที่3ขอรับบริจาคค่ามุ่งเป้า 540,000 บาทวันเดียวได้ยอด1.6 ล้านชาวเน็ตเรียกร้องให้เปิดยอดบริจาคแต่ดันโป๊ะยอดกระโดดหายไป1,100,000ให้เหลือยอด 500,000 กว่าพอดีฉีรีบลบโพสต์แต่ไม่ทันแล้วหลังจากนั้นไล่บอกคนถามถึงยอดที่กระโดดหายไปชาวเน็ตรับบทได้1,100,000จอรีจากบัญชีส่วนคนโอนให้เหลือติดบัญชีกันคนละเท่าไหร่พูดแล้วเศร้าป่วยจริงแต่เส้นเรื่องแปลกๆตามไปเผือกกันต่อได้ค่ะแล้วก็ยังแนบหลักฐานการแจ้งยอดเงินในบัญชีของดิวที่โป๊ะและบอกอีกค่ะว่าปึ้ง 1,670,000 เหลือ 570,000 และบอกอีกว่าประหลาดตั้งแต่ลบข้อความเงินออกแล้วไหมพอถูกจับได้ค่อยมาโพสต์ว่ายอดคือ 1.6 ล้านแต่ปิดเม้น ขณะที่เพจจ๊อกจ๊อกเองค่ะก็ออกมาตั้งประเด็นข้อสงสัยที่ชาวเน็ตหลายคนเองก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวเช่นกันทีแรกแชร์เคสนี้เพราะสงสารและเห็นใช้เงินเยอะปกติจะไม่แชร์โพสต์ขอรับบริจาคอะไรทำนองนี้เลยแต่แชร์มาก็ได้เรื่องในอีกมุมหนึ่งจากที่นางโพสต์ขอรับบริจาครักษามะเร็งเต้านมระยะที่3และใช้เงินกว่า 520,000 บาทตามที่นางคำนวณมาเพื่อแสดงเจตจำนงของยอดที่ต้องการซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นในอีกมุมว่าบัตร30 บาทสามารถรักษาได้ฟรีและรักษาได้ดีด้วยสามารถใช้สิทธิที่ตัวเองสังกัดกับโรงพยาบาลได้แต่เธอคนนี้กลับใส่ชุดของผู้ป่วยโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งมีค่ารักษาที่แพงและโรงพยาบาลกรุงเทพก็ไม่ได้รับสิทธิประกันสังคมแต่ถ้าจะรักษาก็ต้องสำรองจ่ายเองก่อนที่โพสต์นี้ไม่ได้อยากจะสื่อสารโจมตีผู้ป่วยแต่การเปิดรับบริจาคจะต้องแสดงถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของผู้รับบริจาคไม่งั้นถ้าถูกตรวจสอบจะกลายเป็นคนผิดไปด้วยที่ตั้งข้อสังเกตเพิ่มก็คือเจ้าตัวเองก็ได้มีคดีความและจำเป็นต้องใช้เงินให้กับโจทก์ในเร็ววันนี้ในจำนวนที่ใกล้เคียงกับยอดที่ขอเปิดรับบริจาคถ้าหากไม่มีให้ก็อาจจะต้องถูกคุมขังจากข้อสังเกตที่ตั้งไว้อยากให้คนที่เปิดรับบริจาคนี้ออกมาแสดงความจริงใจกับการเปิดรับบริจาคในครั้งนี้อย่างชัดเจนอีกครั้งโดยการแสดงเอกสารค่าใช้จ่ายของการรักษาใบเสร็จในการรักษาครั้งก่อนๆยาที่รับการรักษาเพราะทางโรงพยาบาลที่เจ้าตัวรักษาอยู่นั้นจริงๆแล้วมีชื่อการรักษาอยู่ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกยังไงชี้แจงให้หายสงสัยกันนะคะจะได้สบายใจทั้งคนรับบริจาคและคนที่บริจาคให้ตอนนี้น่าจะหลายบาทแล้วและทางเพจยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าตอนนี้เจ้าตัวออกมาโพสต์ใหม่นะคะว่าปิดรับบริจาคส่วนโพสต์นี้ไม่ได้บอกว่าเธอป่วยหรือไม่ป่วยไม่มีจุดไหนที่บอกว่าไม่ป่วยเลยแค่ต้องการความชัดเจนว่าเงินที่เปิดรับบริจาคนั้นจะไปใช้ในส่วนของการรักษาจริงๆใช่ไหมแค่นั้นและให้แสดงหลักฐานเรื่องค่าใช้จ่ายย้ำว่าไม่ได้บอกว่าเธอป่วยไม่จริงแค่ให้แสดงหลักฐานค่าใช้จ่ายเท่านั้นแต่โพสต์นี้ก็ไม่มีตามที่ขอก็ไม่เป็นไรขอให้รักษาหายไวๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขณะที่ทางด้านของบิวดลยาก็ออกมาชี้แจงหลังจากที่เธอถูกตั้งคำถามจากเพจหนึ่งเรื่องการป่วยมะเร็งของเธอ โดยเธอบอกว่าจากที่บิวโดนดราม่าจากเพจเพจหนึ่งบิวขอชี้แจงเลยนะคะว่าไม่ใช่ความจริง ความจริงบิวป่วยตั้งแต่เมษาแล้วค่ะ จะมีแต่คนรู้จักที่รู้แต่บิวไม่ได้อัปเดตอาการป่วยลงโซเชียลมีใบรับรองแพทย์ว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งจริงมีการไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพจริงที่ใส่ชุดโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกเนื่องจากบิวถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพบิวจะได้รับคีโมในเร็วๆนี้จะอัปเดตอาการให้ดูนะคะแต่เพื่อความสบายใจของทุกคนบิวจะขอปิดรับการช่วยเหลือค่ะส่วนเรื่องคดีความเป็นหมิ่นประมาทกันไปมาค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างในขั้นตอนศาลกำลังนัดสืบพยานยังไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะการรับบริจาคครั้งนี้เพื่อนำมารักษาตัวจริงๆค่ะจึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือบิวนะคะหลักฐานว่าป่วยเป็นมะเร็งจริงๆนะคะ จากนั้นค่ะทางเพจจ๊อกจ๊อกก็ดูเหมือนว่าจะเปิดศึกกับทางบิวดลยาเรื่องเงินบริจาคจี้ให้บิวออกมาชี้แจงเพื่อความโปร่งใสโดยทางเพจได้โพสต์ว่าขู่ฟ้องเหรอคะได้ค่ะก่อนฟ้องหล่อนเปิดยอดที่ได้รับบริจาคทั้งหมดมาก่อนค่ะแล้วก็แท็กไปถึงสาวบิวค่ะอุตส่าห์จะช่วยทำให้มันโปร่งใสไม่ได้รับผลกระทบมาค่ะบิวซึ่งได้คอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์แบบเดือดๆอีกค่ะว่าจะมาบอกว่าได้นิดเดียวนิดเดียวว่ากี่บาทมาตอบรวม statement มาค่ะป่วยขนาดนี้แทนที่จะหาอะไรทำส่งเสริมกำลังใจตัวเองให้สู้กับโรคแต่กลับมาทำเรื่องอะไรแบบนี้ให้เดือดร้อนตัวเองแล้วถ้าเกิดอะไรมาอย่ามาโทษนะคะว่าเพราะฉันเธอทำตัวเองนะคะคนจองกฐินเพียบนี่ค่ะบิวถามหาเรื่องถูกฟ้องไม่เป็นเรื่องจริงลงข้อความเท็จทำให้เสียหายแล้วอันนี้คืออะไรคะพร้อมกับแนบแชทที่บิวทักมาบอกว่าพี่คะหนูมีเรื่องให้ช่วยช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะหนูกำลังจะติดคุกอีกฝั่งก็ตอบกลับว่าฮ่าฮ่าไปทำอะไรคะเรื่องอะไรและยังเห็นว่ามีการโทรคุยกันผ่านไลน์ประมาณ22กว่านาทีเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเปิดเผยแชทที่บิวได้ทักมาแจ้งทางเพจค่ะว่าเอาข้อมูลเท็จบิวมาจากไหนเรื่องคดีความไม่ใช่ข้อมูลจริงหนูฟ้องได้นะคะทางแอดมินก็ได้มีการตอบกลับไปค่ะว่าหนูจะสู้ใช่ไหมคะนี่โอกาสในการชี้แจงเรื่องยอดบริจาคแล้วนะคะรวมถึงเอกสารค่าใช้จ่ายทางฟากของบิวก็ตอบกลับอีกค่ะว่าหนูยังไม่ได้ไปให้ยาค่ะเริ่มให้อาทิตย์หน้าเรื่องยอดบริจาคไม่ได้เยอะค่ะส่วนเรื่องคดีความไม่เป็นความจริงเลยพี่ลงแบบนี้หนูเสียหายนะคะทางแอดมินก็ตอบกลับไปอีกค่ะว่าโพสต์ยอดค่ะหน้าเฟซเลยรอนะคะทางบิวตอบกลับไปว่าพี่ลบโพสต์ได้ไหมคะหนูเสียหายนะคะแอดมินก็ตอบกลับไปอีกค่ะว่ากด statement ค่ะเอายอดมากางได้เท่าไหร่ที่รับบริจาคไม่งั้นไม่จบ ทางเพจจ๊อกจ๊อกค่ะยังได้โพสต์ขยี้แชร์บิวดลยาอีกค่ะว่า 1. อ้างเป็นหมอศิริราช 2. ไปกินข้าวกับผู้ชายอ้างผู้ชายข่มขืน 3. ตามด่าแฟนใหม่ผู้ชายจนถูกฟ้อง 4. ติดหนี้ 70,000 5. นัดผู้ชายเจอเห็นว่าบิวไม่ตรงปกก็ไม่คุยก็ประจานผู้ชาย แล้วก็แท็กตรงไปถึง Facebook ของบิวดลยาแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะพร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะว่าจบโดนบล็อก บิวเลือกที่จะบล็อกจ๊อกแทนการโพสต์ชี้แจงยอดทั้งหมดที่ได้รับบริจาคเอายังไงดีคะบิว จากนั้นค่ะเพจจ๊อกจ๊อกตามขยี้บิวต่อเนื่องเรียกว่าไม่ได้พักไม่ได้หยุดจี้ให้ออกมาแสดงยอดเงินบริจาคและแชร์อีกรัวๆค่ะ เงินบริจาคหวานปากชีบิวแล้วล่ะ ขนาดบุคลากรแพทย์โรงพยาบาลที่นางรักษายังงงเลยค่ะ ว่ารับบริจาคทำไม เพราะระยะที่เป็นยังอยู่ในสิทธิ์ที่เบิกรักษาได้ ชีบิวบอกว่ายังไม่ได้ให้ยาแต่ผมหายไปแล้ว หายไปไหนหายไปยังไง ที่ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพอาจจะเป็นแค่การส่งตรวจกับเครื่องแมมโมแกรมเพื่อวินิจฉัยเรื่องโรคมะเร็งเต้านมแต่ถ้าแค่ตรวจแล้วผมไปไหน นางป่วยจริงแต่วิธีการนำเสนอเรื่องป่วยเพื่อขอรับบริจาคของนางมันแปลก แล้วการอธิบายเรื่องยา เรื่องสาเหตุที่ใส่ชุดคนป่วยโรงพยาบาลกรุงเทพก็เป็นคนอื่นมาอธิบาย นางไม่อธิบายเองแถมยังใช้ตอบกลับคนอื่นที่ไม่เข้าใจด้วย ตอนนี้บิวไล่บล็อกคนที่มาถามหายอดบริจาคหมดแล้ว บิวยังคงได้ใช้เงินเพื่อการรักษาจริงๆมั้งอย่างสบายใจ โดยที่ไม่มีใครทราบยอดรับบริจาคทั้งหมดอย่างแท้จริง ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงกดขอ statement แล้วโพสต์เลยค่ะ แต่ถ้าไม่จะเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่าคะ บิวหลับยัง นอกจากนี้ค่ะก็ยังบอกอีกค่ะว่าชีบิวได้เงินบริจาคทั้งหมด1.6 ล้านแต่อยู่ๆหายไป1 ล้านเหลือ500,000แคปจากแชทยอดเข้าเอาจริงกูหน่อยชีบิวนะมันรับบริจาคได้1.6 ล้านมีโอนออกไป1.1 ล้านเพื่อให้คนดูว่าได้ยอดพอแล้วแล้วแคปแชทมาแต่โปะไงยอดมันกระโดดมันลบข้อความยอดที่ถอน1,100,000ไปคือกูเห็นพ่อป่วยมะเร็งเต้านมเลยแชร์อยากช่วยแต่พอรู้อะไรเยอะแล้วแล้วยิ่งมันทำมาแบบนี้คือกูแบบจุดๆๆคุณตำรวจคะแล้วก็ได้มีการแท็กตรงไปถึงกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบก.ปอท.ด้วยค่ะ ไปแจ้งความอายัดบัญชีมันค่ะแจ้งความมันค่ะหลอกลวงค่ะกูแค้นแล้วลบโพสต์ที่แสดงยอดเงินเข้าอีกเอาเข้าไปค่ะจีบิวโพสต์ล่าสุดแบบโลกๆสรุปเงินได้รับ1.6 ล้านทำไมโพสต์ขอรับบริจาคยอด500,000ถึงแล้วไม่ปิดรับปล่อยให้ยอดไหลทำไมอ้างจะเอาเงินไปบริจาคต่อถ้าบริจาคจริงโพสต์หลักฐานด้วยนะเท่าไหร่ฉันจะตามแล้วเงินทุกบาทที่ได้การใช้จ่ายทุกยอดที่เกิดต้องมีใบเสร็จรายการรักษาโพสต์ให้คนที่บริจาคเห็นทุกบาทต้องโพสต์หวังว่าวันที่19สิงหาคมนี้ในยอดเงินบริจาค1.6 ล้านจะไม่ถูกนำไปจ่ายค่าประกันตัวส่วนที่เหลือจากวันประกันที่แม่ไปกู้มาประกันตัวเมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมานะคะวันที่7ตุลาวันสืบพยานหมายแรกหมาย2 16 17และรอวันตัดสินถ้าแพ้หวังว่ายอด1.6 ล้านจะไม่ถูกเอาไปใช้ค่าเสียหายที่โจทก์เรียกไว้600,000นะคะนี่70,000ที่คนโพสต์ทวงคงไม่ถูกเอาไปใช้นะคะแม้แต่คนในครอบครัวตัวเองยังแทบทนไม่ไหวกับปัญหาทางการเงินของแม่และชีบิวและหวังว่าเงินจะถูกเอามาเปิดเผยเวลาใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะและใช้รักษาตัวในทางที่ถูกต้องด้วยค่ะ ต่อมาค่ะทางด้านของบิวดลยาก็ได้ออกมาชี้แจงและโชว์ยอดเงินบริจาคที่แท้จริง 1,600,000 บาทพร้อมกับบอกถึงสาเหตุที่โอนเงินออกไปก่อนหน้านี้ค่ะนี่เป็นยอดที่ได้รับบริจาคจริงที่ได้ค่ะซึ่งบิวก็ไม่คิดว่ายอดบริจาคเพียงไม่ถึงวันยอดจะเยอะขนาดนี้และขอปิดยอดการโอนเรียบร้อยแล้วค่ะจากการรับบริจาคครั้งนี้จำนวน 1.6 ล้านบิวได้มีการโอนออกไปที่บัญชีแม่เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลบิวและค่าอื่นๆที่จะมีในอนาคตที่ยังค้างติดตัวนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อส่งต่อบุญกุศลที่ได้รับในครั้งนี้จากนั้นค่ะเธอก็ได้โพสต์ใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันค่ะว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งจริงๆโดยบอกว่านี่คือใบรับรองแพทย์ว่าเป็นมะเร็งจริงค่ะรักษาด้วยเงินตัวเองมาตั้งแต่มกราคมแล้วโดยใช้สิทธิประกันสังคมได้ในเคมีบำบัดน้ำแดงไปแล้ว4เข็มผมจึงร่วงยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆที่โรงพยาบาลเอกชนในช่วงการรักษาแรกๆและตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ระหว่างการให้น้ำขาวบวกยามุ่งเป้าและยังมีค่ารักษาอื่นๆอีกมากมายที่ต้องจ่ายเองในโรงพยาบาลเอกชนและตอนนี้บิวได้มีการโอนเงินคืนสำหรับคนขอคืนทุกคนค่ะอันนี้เป็นใบรับรองแพทย์ที่มีนะคะเพราะไม่ได้ขอหมอทุกครั้งค่ะแต่มีประวัติการรักษาสามารถเช็คได้เลยค่ะบิวขอโทษที่ชี้แจงไม่ละเอียดขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจากประเด็นดราม่าดังกล่าวค่ะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และหลายคนที่บริจาคไปก็เกิดความไม่สบายใจจึงทำให้มีหลายคนค่ะได้มีการขอเงินบริจาคคืนจำนวนไม่น้อยเช่นกันโดยทางบิวค่ะก็ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เธอเองก็ยินดีคืนเงินให้ทุกคนที่ขอคืนโดยบอกว่าตอนนี้มีคนขอคืนเงินบิวคืนให้ทุกคนนะคะและมีการโอนคืนไปเยอะแล้วหากใครต้องการเงินคืนทักแชทมาได้เลยค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์บิวนำไปรักษาตัวจริงค่ะยังเหลืออีกหลายขั้นตอนในการรักษาซึ่งต้องใช้เงินเธอเองค่ะก็มีการแสดงหลักฐานการโอนเงินคืนคนที่ขอคืนเงินใต้โพสต์ดังกล่าวแต่ก็มีบางคนที่เข้ามาให้กำลังใจเธอและไม่ขอคืนเงินค่ะแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะทางเพจจ๊อกจ๊อกยังออกมาขยี้โพสต์ข้อความจากโพสต์ของบิวที่เธอออกมาชี้แจงว่าเธอได้โอนเงิน 1,100,000 บาทเข้าบัญชีของแม่เพื่อที่จะเก็บไว้รักษาตัวในขั้นตอนต่อไปโดยทางเพจจ๊อกจ๊อกเองค่ะบอกว่าเจตนาดูก็รู้แล้วว่าจะสื่อสารว่าอะไรในตอนแรกอย่าคิดว่าดูไม่ออกตั้งใจโยกเงินออกเพื่อดูยอดใกล้เคียงกับที่รับบริจาคแต่โปะไงไม่เนียนเงินบริจาคมีสิทธิ์โยกย้ายให้คนอื่นแบบนี้ด้วยเหรออ้างว่าให้แม่เก็บไว้และบัญชีตัวเองเก็บไว้ไม่ได้หรอกลัวปวกขึ้นเงินหรอบิวบอกว่าจะคืนเงินทุกคนเพราะฉะนั้นบิวโพสต์ใหม่แล้วเปิดสาธารณะค่ะให้คนเข้าไปคอมเมนต์ขอเงินคืนแล้วต้องโอนคืนทุกคนนะคะเริ่มค่ะบิวคนที่บริจาคเป็นหมื่นคนรอค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความที่บิวบอกว่ามีคนทักแชทมาขอเงินคืนและเธอยินดีโอนคืนซึ่งทางเพจจ๊อกจ๊อกก็ขยี้ต่อทันทีค่ะว่าบิวยินดีคืนเงินค่ะแล้วจะปิดคอมเมนต์ทำไมเปิดคอมเมนต์ให้คนเขามาคอมเมนต์ง่ายๆด้วยค่ะแล้วนี่คืนเงินจากบัญชี 500,000 กรุงไทยนะคะจะรอดูจนกว่าจะได้เห็นสลิปธกส.จากแม่ด้วยค่ะทักไปค่ะเอาคืนให้เกลี้ยงค่ะ บิวต้องโพสต์ให้คนขอคืนเงินในโพสต์ค่ะ เปิดคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็แท็กตรงไปถึงบิวดลยา ไม่งั้นจะพาคนที่บริจาคไปแจ้งความ คดีเพิ่มแน่1คน1คดีเลิศบิวเคยโพสต์สตอรี่เฟซบุ๊กพูดถึงแม่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่นางมีปัญหาด้วย ซึ่งตอนนั้นบิวน่าจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง เลยโพสต์ถึงแม่เขาที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะที่ 4 ว่า ถ้าเป็นเราจะไม่วิ่งตามผู้ชายฟังผู้ชายแบบนี้มันไร้สาระมาก จะเอาเวลาไปดูแลและอยู่กับแม่ที่กำลังป่วยเป็นจุดจุดจุดระยะสุดท้ายที่ไม่รู้จะไปจากโลกนี้ตอนไหนดีกว่า เตือนด้วยความหวังดีสติค่ะ ถึงภายนอกดูสดใสแต่ภายในมันเร็วมากนะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะบิวและอีกโพสต์บอกว่าตอนนี้บิวปิดแชทข้อความแล้ว คนทักข้อความขอเงินคืนไม่ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไป คือรวมตัวแจ้งความใครบริจาคแล้วประสงค์จะแจ้งความเชิญเขาด้อมมะเร็งหวานค่ะ ลิงก์ในคอมเมนต์ จากประเด็นนี้ค่ะก็ต้องบอกตามตรงค่ะว่าก็มีทั้งคนที่เห็นใจสงสารและอยาก support บิวที่ต้องต่อสู้กับโรคร้าย แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่พร้อม support เพราะรู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็เอาที่สบายใจของตัวเองดีกว่าค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ